Hello friend, welcome back to Mobile Mindset และวันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่กำลังเริ่มเป็นกระแสเงียบๆแต่หลายคนกำลังให้ความสนใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือ Vivo T ห้า Pro ห้า จี สมาร์ทโฟนที่ถูกออกแบบมาเพื่อสายใช้งานจริง เน้นความแรงลื่นคุ้มค่า และยังซ่อนฟีเจอร์ลับๆที่ vivo ตั้งใจใส่มาให้แบบไม่บอกใครวันนี้เราจะเล่าให้คุณฟังแบบยาวๆ ไม่มีหัวข้อคั่นไม่มีการแบ่งตอนเป็นสไตล์ Thailand Long Secret ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังฟังรีวิวจากเพื่อนสนิทที่จับเครื่องจริงมาใช้ให้ดูแบบละเอียดที่สุด เริ่มจากดีไซน์ของ Vivo T ห้า Pro ห้า จี ที่ดูทันสมัยมากตัวเครื่องมีความบางพิเศษน้ำหนักกำลังดีไม่หนักเกินไปจนถือเมื่อยแต่ยังให้ความแน่นแข็งแรงในมือ วัสดุฝาหลังดูพรีเมียมเล่นแสงสวยและทำให้เครื่องดูเด่นขึ้นไม่ว่าจะถือในที่ร่มหรือกลางแดด โมดูลกล้องถูกจัดเรียงอย่างเรียบง่าย แต่ดูแพง มีความเป็นสไตล์ vivo ที่เน้นความเนียนตาและความสมดุลในทุกมุมมอง หน้าจอของ Vivo T ห้า Pro ห้า จี ก็เป็นหนึ่งในจุดลับที่หลายคนอยากรู้ เพราะ vivo ปรับจอให้ลื่นขึ้นสว่างขึ้นและสีสดแบบที่สามารถมองได้สบายตาตลอดทั้งวัน ไม่ว่าจะใช้ดูหนังเล่นเกมเลื่อนโซเชียล หรืออ่านบทความยาวๆ ก็ให้ประสบการณ์ที่ดีมากอัตราการตอบสนองทัชไวทันใจทำให้ใช้งานทุกแอปได้แบบลื่นไม่มีสะดุด เหมาะสำหรับคนที่ชอบความเร็วและความลื่นแบบสัมผัสได้จริง ส่วนกล้องก็ถือว่าเป็นจุดแข็งที่ vivo ไม่เคยทำให้ผิดหวัง Vivo T ห้า Pro ห้า จี มาพร้อมกล้องหลักความละเอียดสูง ภาพออกมาคมชัดรายละเอียดแน่นโทนสีเป็นธรรมชาติและยังมีระบบประมวลผลภาพที่ฉลาดขึ้น ทำให้เวลาถ่ายกลางคืนภาพยังคงสว่างใสและดูมีมิติมากขึ้นใครที่ชอบถ่ายรูปคนถ่ายวิวหรือถ่ายอาหารแล้วอยากให้ภาพออกมาสวยแบบไม่ต้องแต่งเยอะ รุ่นนี้ตอบโจทย์สุดๆ ส่วนกล้องหน้าก็ให้โทนผิวที่เนียนกำลังดี ไม่หลอกตาเหมาะมากสำหรับสายเซลฟี่หรือคนที่ชอบไลฟ์เป็นประจำ ประสิทธิภาพของ Vivo T ห้า Pro ห้า จี ก็เป็นตัวแทนความลับของความแรงที่ซ่อนอยู่ภายใน เพราะตัวเครื่องมาพร้อมชิปที่ทำงานรวดเร็ว เปิดแอปไวเล่นเกมลื่น และรองรับทั้งงานหนักงานเบาได้หมดแบบไม่มีสะดุดระบบระบายความร้อนก็ช่วยให้เครื่องไม่ร้อนง่าย แม้ใช้งานต่อเนื่องหลายชั่วโมง รองรับ ห้า จี แบบเต็มประสิทธิภาพทำให้การดาวน์โหลดวิดีโอคอลหรือดูคอนเทนต์ออนไลน์เป็นไปอย่างรวดเร็วและเสถียรมาก แบตเตอรี่เองก็อึดมากใช้งานทั้งวันแบบไม่ต้องกังวลแม้คุณจะดูหนังเล่นเกมหรือเปิดโซเชียลทั้งวันก็ยังคงมีแบตเหลือและที่สำคัญรองรับชาร์จเร็วที่ทำให้ระหว่างวันชาร์จไม่นานก็กลับมาเต็ม ใช้งานต่อได้ทันที เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน Vivo T ห้า Pro ห้า จี จึงเป็นสมาร์ทโฟนที่ทั้งคุ้มค่า แรงลื่นใช้ดีจริงในชีวิตประจำวันได้ทั้งดีไซน์ที่สวยหน้าจอคุณภาพกล้องสวยทุกสภาพแสงและประสิทธิภาพที่มั่นใจได้ว่าทำได้ทุกงาน ใครที่กำลังมองหามือถือราคากลางๆ แต่ให้ฟีเจอร์ระดับเกินราคารุ่นนี้คือหนึ่งในคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชม Mobile Mindset แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า